พี่แอนค่ะคอลเลคชัน
ของพี่แอนเป็นไงบ้างคะ
วันนี้
ค่ะวันนี้ก็เนี่ยค่ะมันจะ winter แล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นสไตล์ของโปโลที่จะเน้นความเท่แล้วก็เพิ่มความอบอุ่นในช่วงนี้ค่ะ
เออ
แล้วตอนนี้คือยิ่งมาเปิดที่นี่นะคะ ก็ช็อปใหญ่ขึ้น มีให้เลือกเยอะขึ้น ก็เลยยิ่งทำให้เรามีตัวเลือกในการ
พี่แอนชอบไหมคะดูแบบนี้แบบเท่
ชอบค่ะเท่ๆแล้วก็เป็นแนวสปอร์ตสปอร์ตหน่อยแบบว่า cool ๆ
ปกติสีของทางวัดโรเลนโปโลก็เป็นแบบสีน้ำเงินสีอะไรอย่างงี้พี่แอนอย่างนี้ความพิเศษของเซตใหม่
คือจริงๆจริงๆสีน้ำเงินสีที่เป็น signature ของอะไรอย่างเงี้ยเราก็ควรจะเก็บไว้นะคะแต่หลักๆก็คืออย่างเงี้ยสีครีม
อ่า
off-white อย่างนี้ก็ควรจะเก็บไว้
ก็สามารถใช้ได้หลายโอกาส
ใช้ได้ตลอดแล้วก็เป็นแบบคลาสสิกใช้ได้ทุกฤดูกาล
เออด้วยพี่แอนฝากเชิญชวนนิดนึงค่ะ
ก็ตอนนี้นะคะมาเปิดที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ซึ่งเป็น flagship store ที่ใหญ่ที่สุดเรียกว่าใหญ่มากๆในตอนนี้ แล้วก็มีตัวเลือกให้เลือกหลากหลายมากลองมาดูกันนะคะ แล้วก็ยิ่งช่วงนี้จะเป็นช่วง festive มีเทศกาลอะไรเงี้ยค่ะโปโลก็จะมีแบบช่วยในการแบบออกแบบเสื้อให้ใส่แล้วก็เหมาะกับเทศกาลที่กำลังจะเฉลิมฉลองที่จะมาถึงค่ะ
เออ
ใช่มีความ winter แล้วไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช
พอ่ใส่ตัวเดียวมันก็จะรู้สึกแบบมีความอุ่นแล้วก็มีกิมมิคน่ารักน่ารักเลย
เอออ่ะ
อ่ะพี่แอนไหนๆก็ถามตกลง1
งานแต่ง
ล้านบาทจริงไหมคะ
อ๋อ คิมแกล้งพี่
ไปแก้นะคะ
คิมมันแกล้งพี่
วีแล้วพี่แอนไปยอมได้ไงอ่ะ
คือตอนไม่คือตอนนั้นน่ะออกกำลังกายกันเสร็จแล้วนางก็บ่นว่านางแบบว่าเนี่ยช่วงนี้แบบต้องลดความอ้วนอะไรเงี้ยว่าจะใส่ชุดเจ้าสาวจะได้พอดีพอดีแอนก็เลยบอกเอ้ยไม่ต้องไปเครียดกินกินไปเถอะเดี๋ยวใส่ซองให้ล้านหนึ่งเราก็คือเพื่อแกล้งให้กำลังใจนางอะไรอย่างเงี้ยค่ะนางก็หลอกล่อนางก็บอกว่าพูดใหม่พูดใหม่เดี๋ยวนี้แล้วนางก็หยิบกล้องแล้วก็ให้พี่พูดใหม่
เออ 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 เออหลอกล่อหลอกล่อ เออ แม่ก็ทำให้
แล้วก็เอาพี่เอาไปแฉลงไอจี
ไอ้พี่แอนไม่กลัวว่ามันเป็นหลักฐานมัดตัวแล้วเราแบบเราเป็นผู้จัดด้วย
ใครจะให้ใครจะให้เหอะ
หลายคนรู้สึกว่าเป็นแอนทองประสม
เออดูพี่แอนจะทุ่มไง
แต่ไม่นางก็คงคิดว่าพี่แบบ super rich มากอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหไปไม่ถูกเลยทีนี้
เอ อ เออ
โอ้โหเนาะจ่ายไปก่อนแล้วให้ทำงานใช้คืนอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นก็ได้หน้าไปแล้วว่าใส่ตั้งล้านนึง
ก็ได้เนาะ เออ แต่ขอพี่แอนนะไปขอซองใส่ด้วยไงประเด็น
ขอเลยนะ
บอกไปซองใส่ด้วยนะ พี่ใส่ล้านหนึ่งจะใส่ซองใส่อ่ะ
ไม่ใส่ อ๋อใส่ทองใสเหรอโชว์เลยนะ
เออ
ไม่ได้เราไม่ใช่ผู้ใหญ่ที่สุดในงานเราก็ให้ผู้ใหญ่กว่านั้นเขาให้
เออ อ๋อ
เราเป็นเด็กน้อยแล้วก็ให้แบบว่าประมาณ 8,000 10,000อะไรอย่างเงี้ยพอแล้ว
อ๋อ
8,000 10,000
พี่แอนบอกได้เลยเหรอคะบอกตัวเลข
เปล่าเปล่าค่ะพี่พูดเล่นเนี่ยเดี๋ยวก็ไปลงว่าท้ายสุดพี่ให้หมื่นอีก
อ๋อ
ให้8,000อีก
เออ
พันอีก
ค่ะ
ก็พี่ก็ว่าพี่เป็นของขวัญที่พี่ เท่าที่แรงพี่จะ support ไหวอย่างนั้นดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะพี่ก็เป็นคนฐานะธรรมดาท่านหนึ่งอะไรเงี้ยก็ให้ตามฐานะที่
เออ
พี่แอนตกใจ
ธรรมดาของเรา
เออ
คนลือฮากับ1 ล้านบาทถ้าแอนทองประสม
อืม
ใช่คือพี่ไม่คิดว่ามันจะมีการพูดถึงขนาดนั้นเพราะลง story ด้วยไงแล้วนางก็เลอะเทอะมากวันนั้นน่ะหน้าพี่ก็เยินมากว่าพี่ออกกำลังกายเสร็จถ้ารู้ว่าจะต้องไวรัลขนาดนี้พี่คงเตรียมตัวกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
พี่ถามว่าคุณคิมจะรับผิดชอบยังไงในเมื่อมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมา
อืม
พี่ว่านางแบล็กเมลพี่นะ
อ๋อ ดิสเครดิต
พี่เพิ่งมาคิดได้discredit พี่เขารู้ว่าพี่ไม่ให้อยู่แล้ว
หรือ อย่างนี้พี่อาจจะมีการฟ้องร้องกลับไหมเอาเงินกลับคืนมา
ก็ไม่แน่นะคะพี่รู้สึกมันเกินไป
แต่ว่าในจุดกำเนิดความรักครั้งนี้ก็เห็นเขาพูดในงานแล้วว่ามาจากพี่แอน
เขาพูดเหรอ
เออ
ตั้งแต่ละครเองเขาพูดบนเวทีพี่แอน
อืม
ใช่ไหมพี่ไม่ได้ยินอะไรบนเวทีเลยทุกคนแบบตะโกนเป็นเสียงดังมากอันนี้พี่ไม่รู้จริงว่าเขาพูดอะไรแต่ว่าได้ยินชื่อตัวเองแวบๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้
เอาเหรอ
ก็พี่แอ
เออ
พูดอะไร
นพี่แอนให้ออกมา
เขาบอกว่าอะไรนะ
ว่าแบบขอบคุณพี่แอนแต่ว่าเล่นละครที่รู้จัก
เออ
อ๋อแล้วทำให้เจอกัน
เออ
ทำให้เขาได้รู้จักกันในเรื่องนั้นตลอด 8 เดือน
เออ พี่แอนไม่ได้อยู่ในแก๊งกลุ่มของภาพตัดใช่ไหมคะ
ถ้าตัดที่ก็สลบไปแล้วเหรอ
เออ
ไม่มี
ไม่ได้อยู่ในแก๊งนั้นนะ
ไม่อยู่ในแก๊งนั้นค่ะ
อ๋อแค่เสียงงานในงานมันดังเฉย
ใช่เสียงมันดังมากแล้วมีแต่คนเข้ามาคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรแต่จริงๆเราอยากได้ยินมากนะคะพูดอะไร
อ๋อ
แล้วพี่แอนรู้สึกไหมจากเคมีวันนั้นจากคู่จิ้นกลายเป็นคู่จริงเราคิดว่ามัน
เออ
คือเราเห็นตั้งแต่ตอนทำงานแล้วว่าเขามีความเคมี
อืม
แล้วก็พอเขาชอบกันเราก็เห็นตั้งแต่ day one อะจนมาถึงตอนนี้มันเหมือนเราค่อยๆซึมไปแล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกหวือหวาแปลกใจอะไร
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นกันอย่างนี้แหละคู่นี้เราชินแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นอย่างสม่ำเสมอคือความเลียวของเขาสองคนคือเวลาเขาหึงกันเขาก็หึงเวลาเขารู้สึกรักกันเขาก็รัก
เออ
คือเขาจริงใจกับความรู้สึกตัวเองกันมากคู่นี้เพราะฉะนั้นบนเวทีที่ทุกคนจะรู้สึกดีก็ตรงที่ว่าเขาปล่อยความเลียวของเขาอย่างแท้จริงมันไม่ได้มีการปรุงแต่งอะไรมาเลยน่ามองแล้วก็ สดชื่นไปหมด
พี่แอนมีส่วนช่วยในการแบบว่า support หรือสนับสนุนนี้บ้างไหมแบบเชียร์หรือเป็นที่ปรึกษาเป็นศิลานีตอนเขาทะเลาะกั่น
ไม ค่ะจริงๆพอเราทะเลาะกันไม่ค่อยมาอะไรเขาก็จะแค่เถียงกันต่อหน้าให้ได้ยินแล้วเราก็ทำเป็นแบบมดเป็นปลวกแบบไร้ความหมายไปตรงนั้นก็ไม่ได้สนใจเดี๋ยวเขาหายเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนใหญ่เขาจะรักกันค่ะเขาไม่ค่อยตีกันเท่าไหร่ค่ะแอนเป็นตัดสายสะดือเขาทั้งคู่เลย
เออ เออเออ เออ กับประเทศ
ไม่รู้ว่าคือจริงๆเขาเจอกันมาก่อนด้วยเรื่องอื่นมั้งหรือเปล่าพี่จำเรื่องจริงแต่ว่าเขาแค่มาเล่นคู่กัน
เออเออ ในของพี่แอน
ในเรื่องพี่อะไรอย่างเงี้ย
ในสี่ขุนเขา
ในสี่ขุนเขาเขาเจอกันเป็นแบบเขาน่าจะ
เป็นแก๊ง
เป็นแก๊งอยู่ในกลุ่มเดียวพี่น้องกันแต่ว่าเขามาเล่นคู่กันเรื่องแรกกับพี่
อืม
แต่พี่ยังไม่รู้สึกว่าเขาชอบกันหรอกจนมาวันปิดกล้องถึงได้กลิ่น
เออนี่
แค่นั้นเอง
อ๋อไม่มีภาพ
มันไม่มันมีกลิ่นเฉยๆแต่เราปักปำเขาไม่ได้เราก็รู้สึกไปเองคนเดียว
เออ แล้วเห็นคิมเบอร์ลี่เขา discredit พี่แอนทำให้ไปไวรัลพี่แอนมีอะไรจะแฉคิมเบอร์ลี่ไหมคะตรงนี้
เฮ้ยพี่ไม่กล้าตอนนี้พี่ไม่กล้าเลยพี่โกยหมดเลย ไม่กล้าแฉอะไรเงี้ย
หรือว่าถ้าเราแต่งเองเราจะเรียกเกินกว่าล้านเลย
คิมรวยมากนะคะ
เออ
คิมรวยมากนะคะ
เออ
ค่ะก็คงต้องแบบ พอสมควรแหละ
แสดงว่าพี่แอนแต่งก็คือต้อง2
เออ
ล้าน
ได้เพื่อเอาไว้ให้พี่ตอนเกษียณอะไรอย่างเงี้ย พวกนักแสดงพวกนี้ต้องให้คืนพี่ไง
เออ
ค่ะ
ค่ะอ่ะค่ะถามแอนหนึ่งกรณี
ค่ะ
ของพี่นุ้ยนะคะพี่แอน
เรื่องราวที่ผ่านมาตรงนั้นพี่แอนตั้งรับ
อ๋อโอ้โหนี่มันผ่านไป2 ปีแล้วนะยังจะถามอีกเหรอ
โอ้ย นานไปเลย
ไม่ถึง
ละครจบแล้ว
2 เดือน 2 เดือนพอ
2 เดือนเหรอ
เดือน
ค่ะ
อ่ะเป็นยังไงบ้างคะพี่แอน
แล้ววันนี้มันรู้สึกยังไงบ้างกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาที่มันผ่านมาพี่แอน
อืม
มันก็ผ่านไปแล้วไงใช่ป่ะคะ ก็ไม่รู้สึกอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าตัวเองก็ต้องแบบเข้าใจอะไรมากขึ้นเท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ย
พี่แอนมีนอยหรือเครียดไหมคะตอนที่โดนเยอะ
คือไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะนั่นคือแอนนารักและเอ็นดูนุ้ยมากแล้วเราก็แบบคือเขาเป็นพิธีกรรายการแอนมาตั้ง 4-5 ปีเนี่ยหรอคะเราก็เลยไม่ได้คิดอะไรเราเห็นมันเป็นสคริปต์ที่แบบ
ๆเออ เออ
พูดเรื่องตรงนี้พอดีเราก็เลยลองทำแบบโดนและไม่โดนอะไรเงี้ย
เออเออ
แต่พอเอาไปตัดเป็นคลิปแล้วแบบคนมองอีกมุมนึงแล้วก็ตีความว่าเหมือนพี่แบบไปแกล้งน้องอะไรเงี้ย
เออ
บางคนเขาดูเป็นตลกบางคนเขาก็อาจจะแบบ
ไม่ตลกด้วย
ไม่ตลกด้วยก็ได้อะไรเงี้ยแต่พี่ก็ไม่ได้คิดในมุมนั้นเลยคือตอนทำเพราะเราไม่ได้คิดอะไรเราเอ็นดูเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออแต่พี่นุ้ยบอกว่าคุณแอนทองประสมคือเป็นผู้หญิงคนแรกที่เอามือมาทับฝ่าหน้าเขาเลยในชีวิตเขา
จริงเหรอคะ
เออเขาบอกเป็นคนประเจิมให้เลย
ใช่ใช่ใช่มั้ง
แล้วตัวพี่นุ้ยเองแบบเป็นห่วงพี่แอนขนาดไหนครับได้มีการคุย
ก็ เดี๋ยวมันนานแล้ว
ใช่มันนานแล้วครับแต่ว่าได้วันนั้นได้คุยกันไหมครับตอนย้อน
อ๋อมีแล้วหลังจากนั้นประมาณ2 วันก็มาเจอกันที่รายการแอนนี่แหละที่แอนเพลส แล้วก็เดี๋ยวนะพยายามจะทบทวนแล้วเขาก็แม่หนูขอโทษหนูแบบ
ที่ไปลงคลิปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ใช่เหมือนเขาแบบที่ทำให้เหมือนแบบมันมีกระแส
ดราม่า
อะไรเงี้ยความหมายคือเขาพูดขำๆนะคะตอนนั้นมันยังไม่ได้มีอะไรเยอะมันแค่มีการแบบเล่นๆขำๆเราก็ไม่ได้คิดอะไรอะไรเงี้ยค่ะแต่พอมันผ่านไปหลังจากนั้นอีก
อ่า เออ เออ อ่า
3-4 วันมันกลายเป็นแบบ
กระแสหนักขึ้น
มันถูกเปิดประเด็นอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ได้เจอน้องแล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่
แต่ไม่น้อยใช่ไหมครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันโดนขุดเรื่องราวอะไรต่างๆมาเยอะแยะมากมายเลยพี่
มันแค่งงแค่นั้นมากกว่าว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวนะอะไรทำไมมันไปตรงนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะพี่แอน
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ